นะคะ มาดูเรื่องของการกวดวินัยจราจรกันบ้างค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกมาตรการมาหลายมาตรการด้วยกัน ซึ่งจากผลสำรวจแล้วเขาไปสอบถามผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ ปรากฏว่าประชาชนพอใจกับนโยบายกวดขันวินัยจราจร โดยเฉพาะมาตรการจับจริงจอมปาดที่เป็นมาตรการที่เขาพอใจมากที่สุด และสามารถจับกุมได้กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย พร้อมกับเตรียมพิจารณาเพิ่มอัตราโทษของจราจรนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนของตำรวจจราจรด้วย เพื่อเป็นการรองรับปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ซึ่งพลตำรวจเอกวุฒิลิปตะพันลบนะที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบดูแลงานด้านการจราจรค่ะได้สรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย ห้า จราจรจับจริง จอห้าจอมนะคะ ซึ่งมีการจับจริงจอมแชทแล้วก็ล็อกจริงทั่วกรุง เริ่มกวดขันอย่างจริงจังตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าภาพรวมค่ะถือว่าเป็นที่น่าพอใจสามารถแก้ไขปัญหาการจราจร ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้กว่าร้อยละห้าสิบ โดยมาตรการล็อกล้อเป็นมาตรการที่ประชาชนพอใจมากที่สุด สามารถจับกุมผู้กระทำผิดเฉลี่ยวันละ เก้าร้อยสิบเจ็ด คันค่ะสามารถขณะที่มาตรการจับจริง ห้า จอมนะคะ ประชาชนพอใจเรื่องของการจับกุมจอมปาดมากที่สุด เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมเอาเปรียบผู้อื่น และสามารถจับมาตรการจอมแชทด้วย โดยพบว่าระยะแรกของการเริ่มกวดขันค่ะ สามารถจับกุมได้เฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย คนต่อวัน แต่ขณะนี้นะคะก็ปริมาณลดลงเหลือเพียง เก้า คนต่อวันเท่านั้น ขณะที่พฤติกรรมการกระทำความผิดซ้ำซากส่วนใหญ่พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะที่มีการจอดล้ำเส้น ขับขี่ย้อนสอน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการตีเส้นการจราจรใหม่ทุกแยก รวมถึงกำลังศึกษาด้วยนะคะ ใครที่คิดว่าจะทำผิดกฎหมาย ข้อกฎหมายที่กำลังศึกษาคือจะเพิ่มมาตรการยึดรถทันที หากผู้ขับขี่ฝ่าฝืนกฎหมาย พร้อมกันนี้ยอมรับนะคะว่าการปฏิบัติงานที่มีปัญหาตอนนี้ เนื่องจากว่าตำรวจจราจรมีไม่เพียงพอโดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัด ก็จะมีการหารือค่ะกับว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในการบรรจุตำแหน่งตำรวจจราจรเพิ่มเติมขึ้น